เด็นข่าวก็มีสามประเด็นข่าวด้วยกันนะครับเรามาพบกับประเด็นแรกเลยครับเรื่องของแพขนานยนต์นะครับ นายกอบจสงขลากับท่านผู้ชมได้เข้ารวมประชุมคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการนะครับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับณห้องประชุม ซี อี โอ ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลาในเรื่องของการขออนุมัติโอนครุภัณฑ์ครับที่ได้มาจากการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายของกลุ่มจังหวัดตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วการพร้อมที่จะรับแพขนานยนต์นะครับจากจังหวัดนราธิวาสมาใช้ในกิจการของอบจสงขลาก็จะได้ใช้บริการพี่น้องประชาชนนะครับได้ให้การสัญจรนั้นมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับ คราวนี้ก็มาในส่วนของรายละเอียดของของข่าวกันบ้างนะครับนำท่านผู้ชมไปที่ห้องประชุม ซี อี โอ ชั้นห้าครับศาลากลางจังหวัดสงขลานะครับซึ่งในเรื่องนี้ครับนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาการได้ร่วมประชุมกับนายกฤษดาบุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการเขาเรียกสั้นๆว่ากบกนะครับกไก่บใบไม้กไก่เนี่ยครับเขาเรียกว่ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับก็ได้รับข่าวดีในที่ประชุมที่จะได้แพร่ขนานยนต์จากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่พร้อมที่จะถ่ายโอนมาให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจำนวนหนึ่งลำนะครับเพื่อที่จะได้เพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่จะข้ามฝากระหว่างอำเภอเมืองสงขลานะครับกับอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาจะได้ให้การสัญจรนั้นมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเรื่องเดิมให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับเรื่องเดิมนั้นทางจังหวัดนราธิวาสครับการได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายนะครับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ งบกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนจำนวน สิบเก้า ล้านบาทด้วยกันเพื่อที่จะจ้างต่อแพขนานยนต์ตามโครงการพัฒนาศักยภาพด่านพรมแดนชายแดนไทยมาเลเซียนะครับจำนวนหนึ่งลำซึ่งขนาดกว้างเก้าเมตรยี่สิบครับโดยเฉลี่ยยาว สิบแปดเมตรห้าสิบ นะแล้วก็โดยเฉลี่ยลึกนะครับหนึ่งเมตรหกสิบนะครับซึ่งเป็นแพขนานยนต์เทชายวัวัสดุนะครับตัวเรือนั้นเป็นแล็กจำนวนเครื่องยนต์สองเครื่องชนิดเครื่องยนต์ดีเซลจำนวนหกสูบเพื่อที่จะใช้กับท่าเทียบเรืออำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนั่นเองนะครับข้ามแดนระหว่างนราธิวาสนะครับที่ตากใบกับมาเลเซียนั่นเองนะครับ แต่ว่าทางจังหวัดสงขลานี้มีความจำเป็นมากว่านะครับลูกค้ามากว่านะครับทางสำนักงานจังหวัดนราธิวาสก็เลยได้มีหนังสือขอรับโอนแพขนานยนต์นะครับโดยขออนุมัติให้จังหวัดนราธิวาสโดยสำนักงานเทศบาลเมืองตากใบนั้นยืมครุภัณฑ์นะครับซึ่งแพขนานยนต์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแพขนานยนต์นั่นเองนะครับซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองแผนบริหารจัดการแพขนานยนต์แล้วก็มีการจัดประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่อที่จะพิจารณาแผนการบริหารจัดการแพขนานยนต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสกับเทศบาลเมืองตากใบนะครับก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับกับอีกวันหนึ่ง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ปรากฏว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้วนะครับเห็นชอบให้สำนักงานเทศบาลเมืองตากใบเป็นผู้ที่ยืมแพขนานยนต์ลำไม้เนี่ยครับใช้เป็นการชั่วคราวเพื่อที่จะทำการทดลองบริหารจัดการดูนะครับ แล้วก็ให้บริการประชาชนระหว่างประเทศณท่าเทียบเรือตากใบนะครับอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากเป็นหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมใกล้ชิดกับประชาชนสามารถที่จะรับรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนี้ก็มีความพร้อมทางทางด้านบุคลากรงบประมาณการบริหารจัดการนะครับ จึงมีการกำหนดกันในระยะแรกให้ยืมใช้งานเป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมากับภายใต้เงื่อนไขที่ทางจังหวัดเขาได้กำหนดไว้ครับ ที่นี่นะครับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนครับก็ได้ทำการประชุมคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการหรือว่าที่เรียกว่ากบกอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนครั้งที่เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับณห้องประชุม ซี อี โอ ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลานะครับเพื่อที่จะพิจารณาการโอนแพขนานยนต์เทวาเนี่ยครับให้กับสำนักงานจังหวัดนราธิวาสซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบให้โอนแพขนานยนต์ดังกล่าวนะครับให้สำนักงานจังหวัดนราธิวาสซึ่งหน่วยงานผู้รับโอนและให้ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้รับโอนนะครับและให้สำนักงานเทศบาลเมืองตากใบนั้นยืมครุภัณฑ์นั้นจากสำนักงานจังหวัดนราธิวาสต่อไปก็ได้ทำกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าต่อมานะครับพี่น้องประชาชนครับจังหวัดนราธิวาสก็ได้แจ้งมายังกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนนะครับว่าจะขอโอนแพขนานยนต์คืนให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนเนื่องมาจากว่าปัจจุบันนั้นแม่น้ำตากใบมีลักษณะที่ว่ากระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวนะครับเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลาประกอบกับว่าการให้บริการแพขนานยนต์ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนั้นเป็นการให้บริการระหว่างประเทศจังหวัดนราธิวาสกับไม่สามารถที่จะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขท่าเทียบเรือฝั่งประเทศฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อที่จะรองรับการบริการของแพขนานยนต์ลำเทวาเนี่ยได้นะครับ ซึ่งถ้าว่าจะต้องการที่จะแก้ไขปรับปรุงท่าเทียบเรือก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลของประเทศมาเลเซียก่อนนะครับเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถที่จะโอนครุภัณฑ์แพขนานยนต์คืนให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนในเรื่องเป็นพนันนะครับ ถ้าหลังจากที่ได้มีการจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำให้เกิด การใช้ประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ ท่าน ฐานะหัวหน้ากลุ่ม ภาคใต้ชายแดน ผมผมให้ผมได้มอบหมายให้ทางท่านรองปลัดและก็ผู้อำนวยการกองการขนส่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยไปตรวจสภาพแพ ลำดังกล่าวแล้ว แล้วก็ได้รายงานว่าใช้การกับท่าแพขนานยนต์ที่สงขลาได้ โดยต้องมาปรับ ความลาดชันของของ สะพานขึ้นเรือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาคงจะใช้ไม่มากนะครับงบประมาณที่แก้ไขปรับปรุงเนี่ยซึ่งอยู่ในวิสัยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารับมาดำเนินการได้ แล้วก็คิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์สืบเนื่องจากว่าสงขลาเองก็มีปัญหาเรื่องความแออัด ของ การใช้ แพขนานยนต์ข้ามฟากอยู่พอดี ก็คิดว่า เพื่อเป็นประโยชน์กับราชการเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลายินดีที่จะรับแพขนานยนต์ ลำดังกล่าวเนี่ยมาใช้ เป็นการเป็นแพขนานยนต์ขนส่งโดยสารข้ามฟากระหว่างเทศบาล เมืองเทศบาลนครสงขลากับเทศบาลสิงหนครนะครับฝั่งหัวเขาแดงกับฝั่งเมืองสงขลา แล้วก็คิดว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยเรื่องบุคลากรเรื่อง สภาพการท่าเรือทั้งหลายเนี่ย ได้มาสำรวจแล้วใช้การได้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับ
โดยเหตุนี้แหละครับท่านผู้ชมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนนะครับก็เลยได้ประสานเป็นการภายในกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้สอบถามความต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากแพขนานยนต์นะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้แจ้งมายังกลุ่มภาคใต้ชายแดนว่าโอ้มีความยินดีนะครับที่จะรับมอบแพขนานยนต์นะครับจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนนั้นมาใช้ในภารกิจของหน่วยงานเพื่อที่จะใช้บริการประชาชนนะครับในการสัญจรนะครับจะได้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับนั่นคือประเด็นแรกของเหล่าข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมก็เห็นได้ว่า จากการที่เราได้ มีงบประมาณมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการทำแพขนานยนต์มาแล้วนะครับ จะใช้เทตักใบจริงๆก็สะดวกนะครับจะได้แบบเดินทางจากตักใบไปมาเลเซียทีนี้มันปัญหาอยู่แต่ว่า หนึ่งก็คือว่ากระแสน้ำค่อนข้างจะเฉียวประการที่สองก็คือว่าการทำท่าเทียบเรือเทมาเลเซียนั้นต้องขออนุญาตเป็นกิจลักษณะก็ต้องใช้งบประมาณอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว ระหว่างที่กำลังดำเนินการกันอยู่นี่ก็ ถามมาเทสงขลาว่าต้องการไหมอ๋อสงขลาแน่นอนครับต้องการนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวสงขลาก็น่าจะยินดีนะครับเพราะว่าการเดินทางโดยแพขนานยนต์นะครับ เทสงขลาสิงหนครนะครับเมืองสงขลากับสิงหนครหรือว่าไปกลับเนี่ยครับสิงหนครมาสงขลาก็สะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้มีแพเพิ่มขึ้นเป็นสามลำแล้วครับครับ